สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ประโยชน์จากการค้นคว้าวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคกันนะคะ ฟิสิกส์อนุภาคเนี่ยมีสี่ด้านได้แก่ด้านการแพทย์ ด้านอุตสาหกรรม ด้านการรักษาความปลอดภัย และด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ด้านการแพทย์นะคะ จากความเข้าใจธรรมชาติและอันตรกิริยาระหว่างอนุภาคและปฏิยานุภาค ทำให้แพทย์สามารถนำปฏิยานุภาคเช่นโพซิตรอน มาประยุกต์ใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น การใช้เครื่องถ่ายภาพรังสีระนาบด้วยการปล่อยโพซิตรอนนะคะ การตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งด้วยเครื่องถ่ายภาพรังสีระนาบด้วยการปล่อยโพซิตรอนหรือเครื่องเพทนะคะ ในการตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งด้วยเครื่องเพทเนี่ย แพทย์จะฉีดกลูโคสชนิดพิเศษที่มีไอโซโทปกัมมันตรังสี สลายให้โพซิตรอนปริมาณน้อยและมีครึ่งชีวิตสั้นเข้าไปในร่างกายผู้ป่วยค่ะ และเมื่อกลูโคสเนี่ยได้รับการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะ โพซิตรอนจะเกิดการประลัยกับอิเล็กตรอนที่มีอยู่ทั่วในเซลล์ ทำให้มีโพซิตรอนเคลื่อนที่ในทิศตรงข้ามกัน ซึ่งสามารถตรวจวัดได้ค่ะ อันตรกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างโพซิตรอนกับอิเล็กตรอนที่บริเวณเซลล์มะเร็งจึงมีมากกว่าปกติ ทำให้มีการปล่อยโฟตอนออกมามากกว่าบริเวณอื่น และเมื่อวิเคราะห์ตำแหน่งของหัววัดแต่ละคู่ที่ได้รับโฟตอนและอยู่ตรงข้ามกัน จะช่วยให้ทราบตำแหน่งของมะเร็งได้จากจุดตัดระหว่างแนวของหัววัดแต่ละคู่ ด้านอุตสาหกรรมนะคะ ในด้านอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการนำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเร่งอนุภาคไปใช้ประโยชน์หลากหลาย การผลิตชิปในคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มีการใช้เครื่องเร่งอนุภาค ซึ่งเร่งให้ไอออนมีพลังงานเหมาะสมสำหรับการฝังลงไปในเนื้อของสารกึ่งตัวนำ ทำให้ได้ชิปที่มีประสิทธิภาพและราคาต่ำลง การใช้ลำแสงความเข้มสูงที่เรียกว่าแสงซินโครตรอน ซึ่งได้จากการเร่งอิเล็กตรอนในเครื่องเร่งอนุภาคนำไปใช้ศึกษาโครงสร้างของแผ่นเหล็กหรือพอลิเมอร์ เพื่อการปรับปรุงคุณภาพสำหรับใช้ในทางอุตสาหกรรมค่ะ ส่วนด้านรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีเครื่องสแกนกระเป๋าดังรูปเลยค่ะ และจะมีภาพแสดงสิ่งของที่มาจากวัสดุชนิดต่างๆในกระเป๋านะคะ เมื่อผ่านการสแกนด้วยรังสี X ค่ะ ส่วนด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศนะคะ เป็นระบบสารสนเทศที่มีต้นกำเนิดจากแนวคิดของวิศวกรที่สถาบันวิจัยทางฟิสิกส์อนุภาคแห่งหนึ่ง ต้องการพัฒนาวิธีการที่ช่วยให้การสื่อสาร ระหว่างนักฟิสิกส์ที่อยู่สถานที่ต่างๆทั่วโลก สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ต่อมาได้พัฒนาจนกระทั่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้อำนวยความสะดวกในการติดต่อสื่อสารของคนทั่วโลกทุกวันนี้ค่ะ จอสัมผัสแบบใช้ตัวเก็บประจุ พัฒนาเทคโนโลยีการควบคุมบนหน้าจอที่ใช้แผงตัวเก็บประจุติดตั้งไว้ข้างใต้จอ และเมื่อใช้นิ้วสัมผัสที่ตำแหน่งต่างๆบนหน้าจอ จอสัมผัสแบบใช้ตัวเก็บประจุได้เป็นเทคโนโลยีที่อยู่บนโทรศัพท์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ซึ่งใช้กันในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด